สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
พี่ต่อครับโอ้สวัสดีครับพี่ต่อครับ
<laughs> พบกันอีกแล้วอีกหนึ่ง อี พี
ครับผม
นะครับ ก็เจี๊ยบคุยต่อนะครับ ก็มาอีกหนึ่ง อี พี แล้ว วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาคุยกันครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้อยากจะให้พี่ต่อเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติ
อืม
ที่พี่ต่อเคยเจอมา
ครับผมครับ ก็ ก็จริงๆแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยเอ่อหลายคนสันนิษฐานเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติก็
ครับ
จะติดเป็นเรื่องของผีสาง
อืมครับ
นะครับอันนึงหรือแม้ก็เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรต่างๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเนี่ยเคยมีเรื่องหนึ่งที่ที่ถึงวันนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชื่อเรื่องผีสักเท่าไหร่
อืม
แต่แค่ไม่เชื่อแต่ เอ่อแต่ไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ว่าเป็นคนที่ปกติไม่ค่อยกลัว
ครับ
นะครับ เคยเคยเคยมีเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ยังเจ็บปวดจนทุกวันนี้ <laughs> คือผมไปเล่นคอนเสิร์ตพี่เจี๊ยบ
ครับ
ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ที่ต่างจังหวัด ผมก็ไปพักโรงแรมนะพี่เจี๊ยบจำได้ไหมเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตนะเจ้าภาพก็จะหาโรงแรมให้ใช่ไหม
อืม อ่าครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมาก่อนผมผมไปเล่นกับต๋อง
อืม ครับ
ต๋องเนี่ยเขาก็
วงทู
วงดู
ครับ
<laughs> แล้วก็ต๋องเนี่ยเขาก็รู้เพราะว่าเขาเคยไปเล่นดนตรีต่างจังหวัดเยอะ
แต่ก่อนอ่าพี่ต๋องนี่เขาเล่น backup มาก่อนเล่นให้อิทธิพลังกูมาก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เขาก็เลยรู้ว่าจังหวัดนั้นโรงแรมนี้น่ากลัวจังหวัดนี้โรงแรมนี้น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
แต่ผมว่าไม่รู้
ครับ
ปรากฏว่าเจ้าภาพอ่ะเขาก็จัดให้พักโรงแรมนี้นะครับแล้วก็เอ่อผมเนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้
อืม
นะว่ามันน่ากลัวยังไง
ครับ
ผมก็เล่นเสร็จนะก็ ไปเที่ยวต่อกับเพื่อนส่วนต๋องเนี่ยเขาก็กลับโรงแรม
อืม ครับ
ผมก็กลับมาถึงผมก็พักห้องผมครับเราแยกกันคนละห้องนะเขาก็จัดให้สองห้องผมห้องหนึ่งต๋องห้องหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ผมก็เข้าไปพักตามปกติ นอนตอนเช้ากลับมา ผมลงมาจากโรงแรมปรากฏว่าเฮ้ย ไม่มีใครมาไม่มีใครลงมากินเลย
อืม
ต๋องนั่งรถมาจากอีกโรงแรมหนึ่ง
อ้าว ไม่ได้นอนโรงเรียนอ้าวโถ
<laughs> ไม่ได้โรงแรมเดียวกัน เพราะเขารู้มากว่าโรงแรมเนี้ยมีข่าวเรื่องอย่างนี้
อ๋อ
backup backup ไปโรงแรมอื่นหมด
โอ้โหให้พี่ต่อนอนคนเดียวเลย
อยู่คนเดียว โคตรแสบเลยผมยังจำจนถึงทุกวันนี้ ผมก็ถามว่าทำไมก็อ้ำอึ้งในที่สุดก็ยอมสารภาพว่ามีข่าวว่าโรงแรมนี้น่ากลัวต๋องเขาเป็นคนค่อนข้างกลัวเรื่องนี้ส่วนผมเนี่ยไม่รู้เรื่อง
อืม อืม ครับ
นอนไปก็ปกติแต่ก็อีกอย่างหนึ่งผมก็กลับมาตีสี่นี่แหละ
อืม อืม
ไปเที่ยวต่อ
อืม
ก็เลยอาจจะผีอาจจะมีเวลาน้อยก็ได้นะ
สองชั่วโมงในการทำงาน
<laughs> ใช่
ฮะ
ก็น้อยหน่อยนะครับ อันนี้เป็นต้น แต่ผมไม่ได้เจออะไรนะ
ฮะ
นะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยที่ผมเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าเนี่ยก็คือประวัติ เรื่องราวที่ผมเจอกับตัวแล้ว
อืม
ยังหาคำตอบไม่ได้สำหรับเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ครับพี่เจี๊ยบ
ครับ
ผมไปเล่นที่ญี่ปุ่น
อืม
ตอนนั้น ถูกจ้างไปเล่นที่ญี่ปุ่น
ครับ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับจะต่างกับที่เมืองไทยตรงที่ว่าเวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับที่นู่นเราจะเล่นให้คนไทยดูเนี่ย
อืม
ก็เล่นประมาณตีสี่
อืม
ตีสองตีสามตีสี่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเล่นดึกคือ
ครับ เพราะว่าต้องรอให้คนไทยที่ทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลิกงานก่อน
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็ค่อยไปเล่นก็ก็ก็จะเปิดให้คนสมมติตีสองคนทำงานที่นั่นเลิกก็จะปล่อยให้คนมาดื่มสักหน่อยก็เราก็จะไปเล่นประมาณสักตีสองตีสามตีสี่นี่เงี้ยตีสี่ไปแล้วอะไรเงี้ยตีสามตีสี่ไปแล้วเนี่ยถึงจะไปเล่น
ครับ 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 ครับ
ผมเนี่ยก่อนจะไปเล่นเนี่ยผมก็จะไปรอที่บ้านของคนหนึ่งที่เป็นคนรู้จักของคนที่พาผมไปเล่นเนี่ย
ครับ
รอเพื่อจะขึ้นไปเล่นนะครับ
ครับ
ระหว่างนั้นนะเราก็เดินทางไปที่เมืองนี้แล้วเขาไปพักเขาก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะพี่เหมือนแฟลตบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็ขึ้นไปห้องเขาก็เป็นเหมือนคนทำงานที่นู่น
ครับ
ผมก็เข้าไปมันก็จะเป็นห้องใหญ่อะพี่จะมีห้องห้องห้องเล็กสองห้อง
ครับ
แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องยาวไปหนึ่งห้อง
อืม
เขาก็นั่งทานอาหารกันนะครับ
ครับ
เนื่องจากรู้จักกันเขาก็นั่งรวมกลุ่มกันทำนั่งทานอาหารส่วนผมเนี่ยไม่ดื่มไม่ทำงานผมก็
ครับ
ไม่ไม่ไม่คุยกับเขาผมก็ไปอีกห้องหนึ่งครับเขาก็มีที่นั่นเขาก็จะเป็นที่นอนแบบม้วนนะพี่แล้วถึงเวลาจะนอนก็ปูออกมาแล้วก็นอนกันนะครับเป็นฟูกผมก็เขาก็ม้วนไว้ผมก็นั่งพิงไอ้ฟูกเนี่ยนั่งพักนั่งเล่นอะไรตอนนั้นก็
ครับ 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 อืม อืม ครับ
นั่งชิวๆอยู่สักพักเนี่ยผมก็มองเห็นนะอีกห้องมันก็จะเป็นห้องที่กั้นกั้นมีห้องแล้วก็มีมันเป็นห้องยาวอย่างเงี้ยครับแล้วกั้นอย่างนี้ห้องหนึ่งแล้วห้องนี้เป็นห้องยาวไปเลย ผมก็อยู่ห้องนี้นะแล้วก็มีห้องมันจะประตูเหมือนของญี่ปุ่นนะเลื่อนๆนะพี่
ครับ
ในห้องนั้นน่ะมันก็จะมีรถบังคับอยู่คันหนึ่งวางอยู่กลางห้อง
อืม
ส่วนตรงใกล้ๆที่ผมนั่งก็จะมีรีโมทอยู่อันนึง
ครับ
ตอนนั้นช่วงนั้นประมาณสักตีหนึ่งตีสองแล้วล่ะ
อืม
ก็นี่มีรีโมทอยู่อันนึง ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งอยู่เฉยๆก็เอ๊ะ เฮ้ยนี่มันรีโมทใครผมก็พี่อันนี้ของใครอ่ะเขาบอกอ๋อของลูกเขา
อืม
ผมก็มองเอ๊ะในบ้านก็ไม่เห็นมีเด็กเออไม่มีเด็กเนี่ย
ไม่มีเด็ก
ก็ลูกก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมก็นั่งดูเออรถบังคับ
อืม ครับ
สักพัก รถมันวิ่งเองพี่รถที่อยู่ในห้องนู้นน่ะ
อืม
อืดอืดอืด
อ่าอาจจะอาจจะเกิดการลัดวงจรของ
ผมอ่าผมคิดเหมือนพี่เจี๊ยบเลยผมคิดว่ารถมันอาจจะเป็นรถแบบกระจอกนะก็คือคลื่นของอีกบ้านหนึ่งมันอาจจะทำให้รถคันนี้วิ่งก็ได้ผมแต่มันน่าคิดตรงนี้พี่ตีสอง
อ่า วงจรไฟฟ้า อ่า อ่า อ่า
คนแถวนั้นน่ะปิดไฟนอนกันหมดแล้วใครมันจะมานั่งเล่นไอ้ตัวรถบังคับรถนี่คือวิ่งอืด
อืม อืม
อืดวิ่งไปแล้วไม่ชนแล้วถอยกลับมาผมก็อุ๊ย ยังไงผมก็เลยเดินออกจากห้องนั้นมาแต่ไม่พูดกับใครไม่ได้ถามอะไรใคร
พี่ต่อ
ขนลุก
เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ยเรื่องนี้ใช้ได้นะ
จริงใช่ไหม จริงพี่อันนี้เจอกับตัวนะครับ
อืม อืม
ผมก็เลยไปถามว่าเออรถของลูกเหรอเขาบอกอ๋อลูกกุมาร
กุมาร
เออเขาบอกเขาเลี้ยงกุมารอ่าลูกของเขาคือลูกกุมารของเขาแล้วก็หัวเราะเหมือนกับอ๋อเขาก็เล่นอย่างนี้เป็นปกติผมก็อุ๊ย
อืม อืม อืม
อยู่ไม่ได้แล้วก็เลยออกจากห้องนั้นนะมานั่งรวมกลุ่มกับเขาอันนี้คือเรื่องเรื่องที่เจอกับตัวเองจริงๆซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า
ครับ อืม อืม
มันเป็นยังไงอาจจะเป็นคลื่นที่อื่นก็ได้แต่ชั่วโมงนั้นก็ แล้วก็ย้ายอ่ะพี่ <laughs> ย้ายไปอยู่รวมกับเขาไม่กล้านั่งคนเดียว
หรืออาจจะเป็นเจ้าของบ้านเขาอาจจะล้อเล่นพี่ต่อหรือเปล่ามีรีโมทอยู่ข้างนอกอีกอันหนึ่ง
โอ้ <laughs> ไม่รู้นะอันนี้แต่ว่าไอ้รีโมทตัวนี้มันอยู่ในห้องที่อยู่ข้างๆตัวผมพี่
<laughs> อืม อืม
แล้วก็เขาก็ไม่ได้นั่งนั่งเล่นอะไรกันเขานั่งคุยกันเหมือนกินเหล้ากันนะครับผมก็เลยย้ายออกมานั่งเพราะก็ไม่กล้านั่งคนเดียวละไอ้รถคันนั้นมันวิ่งวิ่งเหมือนจะชนอะแต่ไม่ชนถอยกลับไปไม่ได้วิ่งอืดทีเดียวนะถอยกลับไปกลับมา
อืม
ซึ่งนี้คือเรื่องจริงที่ผมเจอกับตัวอันนี้ก็ก็ใครจะคิดยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยอ๋อลูกมันเขาก็เล่นอย่างเงี้ยเรื่อยๆอย่างเงี้ยบ่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เจอกับตัวพี่เจี๊ยบมีไหมเรื่องแบบนี้
อืม อืม เอ่อไม่ได้เจอกับตัวเองนะครับแต่ว่า
อืม
เจอกับ พี่เป้ไฮร็อก
อืมอืมอืม
ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่
ครับ
สปปลาว
อ๋อ
แล้วก็ มีอยู่คืนหนึ่งก็พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ในสปปลาวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็นัดกันว่าเดี๋ยวช่วงตีห้าเนี่ย
อืม
ก่อนหกโมงเนี่ยคือจะเดินทางจากเมืองเนี้ย
อืม
ไปที่อีกเมืองหนึ่งซึ่งต้องเดินทางใช้เวลานั่งรถประมาณ
อืมอืม
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงรถตู้เขาก็มารอข้างล่าง
อืมอืม อืมครับ
แล้วปรากฏว่านัดกันประมาณสัก ตีห้าหรือตีห้าครึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ทุกคนก็ ผมไม่คิดว่าผมจะลงมาช้าสุดแล้ว
อืม
ปรากฏว่า พอลงไปปุ๊บ ทุกอย่างก็มืดหมดก็เจอพี่เป้ไฮล็อกคนแรกครับ
อืม อืมตีห้าก็ยังมืดๆอยู่นะพี่นะ
นั่งรออยู่ในรถ ใช่ครับพี่เป้ลงมาคนแรกเลยครับ
อืม
ก็ถามโหเป้ ทำไมทำไมมึงมาเร็วจังเลยวะ
<laughs>
เออ พี่เป้บอกกูไม่ได้นอนเลย
อืม ทำไมพี่
เพราะอะไรวะ ก็ตอน ตีสามกว่าเนี่ย
ครับ
กูก็นั่งดู ทีวีอยู่
อืม
แล้วก็ปรากฏว่ามีเสียงเปิดประตูครับ
อื
เข้ามา
ม อืม
ก็ปรากฏ ปรากฏว่าคนที่เข้ามาเนี่ยครับก็คือแม่บ้าน
อืมอืมตีสามเนี่ยนะ
ตีสามกว่าครับ
อืม
แล้วก็มาถูห้องนะครับ
อืมอืม
พี่เป้ก็อ้าว
เอออุ้ยขนลุก
ใครวะ มาถูห้องตรงปลายปลายเท้าครับก็พี่เป้ก็นอนดูทีวีอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตรงปลายเท้าก็ ทีวีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ถู พื้นเสร็จ
อืม
แล้วก็นั่ง
อืม
นั่งที่ปลายเตียงอะครับ
อืมอืม
พี่เป้บอกเอาละ
อืม
กูก็ ลากกระเป๋า
อืม
ลงมาเลย
อืม
ผมก็บอกโหเป้
อุ้ยขนลุก อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมึงไม่น่ารีบลงมาเลยวะ
อืม
มึงน่าจะเอามือถือเนี่ย
ถ่ายไว้เลย
ถ่ายคลิป
อืม
มาดูหน่อยนึง
อืมตอนนั้นมีมีกล้องในมือถือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหม
มีแล้วก็คือแบบ
อืม
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวมีโอกาสจะชวนพี่เป้มาเล่าให้ฟังด้วย
อืมอืม
เป็นเรื่องที่พี่เป้เล่าให้ฟังแล้วก็
อืม
ผมก็บอกพี่เป้เฮ้ย เรื่องเนี้ย
อืม
ถ้ามันเป็นเรื่องแต่งเนี่ย
อืม
กูให้มึงห้ากะโหลกเลย
อืม
มึงเล่าได้น่ากลัวมาก
อืม
พี่เป้บอกเรื่องจริง
อืม
นี่คือเรื่อง
อุ้ยขนลุก <laughs> โอ้ดีนะผมเป็นคนที่ไม่เจอเป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้คิดไม่ออกนะว่าเจอเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้จะเป็นยังไง โอ้โห
แต่ถามว่าพี่เป้เขาก็มีสติที่ที่ดีอะครับคือ
อืม
คือไม่กลัวก็คือแบบ
อืม
ไม่กระโตกกระตากไม่แบบวิ่งแบบขวัญเสีย
กรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ค่อยลากลงมา
อืมโอ้โหเขาโอเคนะ
บอกลงมาเร็วเลยวันนั้นก็คือแบบโอ้โหมาคนแรกมารอที่รถตู้คนแรกเลยครับ
อืม อืม
นี่ก็คือเรื่องเล่าที่ ที่เกิดขึ้นเป็นหนึ่งในเหตุการณ์แต่ยังมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวจะค่อยทยอยมาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
วันนี้ก็ฝาก
อืม
ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเรามีเรื่องอะไรแนวแนวนี้อีกเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับก็คง
ครับ ครับผม
อี พี นี้เอาแบบสั้นๆเอาแค่เรื่องนี้ไปก่อนนะครับก็คงต้องลาไปก่อนครับสำหรับ
ครับ ครับผม
อี พี นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ